ครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่าขบวนด่วนพิเศษดีเซลรางนะครับ มาจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ เพื่อรอเวลาออกนะครับ วันนี้ขบวนดีเซลราง ด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ นะครับ ต้นทางสุราษฎร์ธานี ปลายทางกรุงเทพนะครับทำเวลาดีมากๆนะครับ จอดหลายนาทีแล้วนะครับ ต้องรอเวลาออกนะครับ เจ็ดนาฬิกาประมาณ เก้า นาทีนะครับ นี่นะครับ ที่กั้นนะครับกำลัง กำลังปิดนะครับทางด้านเหนือของ สถานีบ้านโป่งนะครับ ที่กั้นปิดแล้วนะครับ ขบวน นี่นะฮะ เสียงหวีดดังแล้วนะครับ เข้าก่อนเวลานะครับตั้งนานนะครับ ต้องจอดรอเวลาออกนะครับที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์แบบคัมมินนะครับ เอ็น พี เอ แปดห้าห้า อาร์ หนึ่ง ขนาด สามร้อยห้าสิบ แรงม้าแบบอิสระนะครับ วันนี้พ่วงกันมา สาม คันนะครับ ผ่านจุดตัดทางด้านเหนือของ สถานีบ้านโป่งไปแล้วนะครับสำหรับขบวนด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ